สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิป Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า ความรู้สึกในใจของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เป็นแบบไหนรู้สึกอย่างไร จะมีไพ่เพื่อนๆเลือกทั้งหมดสองกอง กองที่หนึ่งคือเลขหนึ่ง กองที่สองคือเลขเลขสอง เพื่อนๆเลือกกองที่รู้สึกว่ามีพลังงาน ดึงดูดหรือเลือกเลขที่เพื่อนๆชอบมากที่สุดนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ซัดติด สิบถ้วย และ Wheel of Fortune เออคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะมันเป็นความรักนะ รักที่เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ รักที่รู้สึกว่าถูกถูกชะตา มันเหมือนพรหมลิขิต มันเหมือนสิ่งที่ตามหามาตลอด แล้วเขาเริ่มชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น จนตอนนี้มันเป็นความรักที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน หรือเป็นความรักที่เต็มแล้ว เขารู้สึกว่าการเจอคุณนะมันเหมือนพรหมลิขิตเลย ไม่คิดว่าจะเจอนะคะ เขาอยากแต่งงานกับคุณสร้างอนาคตไปกับคุณด้วยซ้ำนะคะ ก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ราศีตุลธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่กองที่สองเลยค่ะ ความรู้สึกในใจเขานะคะ ที่เกี่ยวกับคุณนะคะ เขารู้สึกอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ ห้าถ้วยนะคะ และสี่ไม้เท้า จริงๆอ่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยรักกัน เคยคุยกัน หรือเคยห่างกันไป หรือคนของคุณอาจจะเคยมีประเด็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ตอนนี้ค่ะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่ อยากคบกับคุณใหม่ หรืออยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ไปในรูปแบบที่ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ เขามองว่าคุณเองเป็นสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต หรือเป็นคนที่มาเยียวยาเขาได้นะคะ เขาจริงจังกับคุณอยากสร้างอนาคตนะ อะไรที่เขาเคยทำผิดกับคุณ เขารู้สึกผิดจริงๆ แล้วก็เริ่มคิดได้ในหลายๆเรื่องนะคะ อยากจะขอโทษ อยากจะขอโอกาสกับคุณด้วยซ้ำ แต่ถ้าสมมติว่าเขากับคุณเป็นคนใหม่ที่เจอกัน เขาเองก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวัง ถ้าใครอยากได้เอ่อให้คลิปดูดวงตรงขึ้นนะคะ ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย